สนับสนุนโดย
นี่แหละรสชาติความเป็นไทยที่ผมค้นพบ
เบียร์สิงห์ เบียร์ไทย
ค่ะกลับเข้าสู่รายการเราต่อนะคะมาพูดคุยกันในช่วงของย้อนมองชีวิตนะคะและวันนี้เราก็มี3รุ่นเลยนะคะที่มาพูดคุยกับเรารุ่นคุณยายรุ่นคุณแม่แล้วก็รุ่นลูกนะคะค่ะเราแนะนำแขกรับเชิญของเรากันเลยนะคะ
ครับ เป็นคนที่เรารู้จักกันอยู่ดีพอสมควรครับ
ค่ะก็เป็นดาราอาวุโสอีกท่านหนึ่งในวงการบันเทิงนะคะคุณเฉลาประสพศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และอีกหนึ่งท่านนะคะก็เป็น ยังไม่อาวุโสค่ะดารารุ่นใหญ่ค่ะยังสวยตลอดกาลค่ะคุณพิราวันประสพศาสตร์ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นณนครแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ครับ ครับสวัสดีครับ
ใช้นามสกุลเดิมนะคะส่วนน้องตูมตามค่ะตอนนี้เป็นหนุ่มเลยค่ะแทบจะจำไม่ได้เลยค่ะวสินทร์มีปรีชาค่ะสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อ๋อปีนี้15ครับ
15แล้วนะคะ
ครับ
อยู่ชั้นไหนเนี่ย
ตอน
จะขึ้นม.4 ครับ
โอ้โห
คุณหมอเคยดูไหมคะตั้งแต่เขาเล่นเรื่องแรงรักอะค่ะยังเด็กๆตอนนั้นยัง 3-4 ขวบอยู่เลยใช่ไหมคะ
ดูครับดูครับตูมตามนี่ทุกคนจำได้
ครับ
ครับ
โอ้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ประมาณสักเกือบ10 ปีแล้วนะ10 ปีได้มั้ย
10 กว่าปี10กว่าปี
10 กว่า
10กว่าปีแล้วนะคะ
ตูมตามรักคุณยายไหม
รักครับ
บอกถามตรงนี้ต้องรักแน่ๆเลย
ครับ
ถ้าถามกันเงียบๆสองคนนี่เป็นไง
ครับ
ถ้าถามกันเงียบๆสองคนก็รักไหม
ก็บอกว่ารักอยู่ครับ
เหรอคุณยายนี่จู้จี้ไหม
ไม่ครับ
ไม่เลยเหรอ
ไม่ครับ
เขาบอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยมักจะน้อยใจ ทั้งคุณยายทั้งคุณแม่นี่แบบ ตั้งแต่อยู่กันมาเนี่ยมีอาการน้อยใจขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าครับ
มีคุณแม่คนเดียว
<laughs> โอ้แสดงว่าคุณแม่อาจจะเป็นเพราะใกล้ชิดกับคุณแม่มากกว่าก็เลย
คุณ
จู้จี้มากกว่า
รู้สึกได้ เหรอคะจู้จี้
นึกว่ากับคุณ
ครับ
ยังไงครับ
ยาย
คุณแม่น้อยใจหรือจู้จี้นะ
ต้องอย่างงู้นอย่างนี้ครับ
น้อยใจหรือจู้จี้
ทั้งสองอย่างครับ
สองอย่างเลยน้อยใจตูมตามหรือน้อยใจคุณยาย
น้อยใจตูมตามครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อไปทำอะไรให้คุณแม่น้อยใจจ้ะ
ก็บางทีนี่จะขอไปเที่ยวแล้วคุณแม่จะให้ไปกองถ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ๊ะอย่างนั้นเราต้องน้อยใจคุณแม่สิ พ่อแม่ไม่ให้ไปใช่ไหมหรือว่าแม่ในที่สุดเราก็ไป ทิ้งคุณแม่ไปกองถ่าย
ก็คุณแม่เขาก็ต้องบ่นจนไปได้ครับ
อืม
อย่างว่ายังเชื่อฟังอยู่ในโอวาทด้วยครับ
ก็ยังอยู่ในโอวาทครับ
ค่ะ
อืม
คุณยายเฉลาคิดว่าเป็นเรื่องลำบากไหมคะในการสื่อสารกันในยุคปัจจุบันนี้ที่อะไรอะไรก็รวดเร็วไปหมดอย่างที่เขาบอกว่ามีทั้งยุคคอมพิวเตอร์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ลำบากนะคะ แม่เป็นคนที่เข้าใจเด็ก
อืม
เมื่อตอนเด็กๆแม่เลี้ยงลูกมาแม่ก็ไม่เคยตีนะคะ ได้แต่นั่งคุยกันอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดี
อืม
ให้พูดกันเฉยๆไม่เคยตีแม้แต่สักคนหนึ่ง
ลูกกี่คนครับทั้งหมด
4 คนค่ะ
สี่คนขณะนี้หลานกี่คนครับ
หลานนะคะหลานมี2 4 6 คนค่ะ
อย่าลืมนับตูมตามนะครับ
ด้วยค่ะ
ด้วยนะครับหกคน
ค่ะ 6 คน
ลูกสี่หลานหก
ค่ะ
ยังอาจจะมีเพิ่มอีกใช่ไหมครับหรือว่าไม่มีแล้ว
คงไม่มีแล้วมั้งค่ะ
คงไม่มีแล้วนะครับ
ค่ะ
จะมีก็เป็นไปเหลนเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้อยู่กับลูกสาวอีกคนหนึ่ง
ค่ะอยู่กับคนที่ 3ค่ะ
แล้วก็มีหลานไหมฮะ มีหลานไหมฮะมีหลาน
ไม่มีหลานค่ะ
อ๋อไม่มีหลานแต่หลานมาอยู่ทางนี้ซะ
ค่ะ
ค่ะอย่างในละครเรื่องโดดเดี่ยวไม่เดียวดายที่พูดถึงเรื่องผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณเฉลาคิดว่า ถ้าตัวเองต้องตกอยู่ในสภาพแบบนั้นคือจะต้องไปอยู่ในบ้านสุดทางฝันเนี่ยเราจะมีความกังวลหรือว่ากดดันอะไรบ้างไหมคะ
ถ้าสำหรับตัวแม่แม่รู้สึกแม่เป็นคนไม่ค่อยคิดไม่คิดมากและไม่ค่อยกังวลอะไรนะคะโดยมาก กับเด็กวัยรุ่นอะไรแม่ก็เข้ากับเขาได้ เพราะแม่เล่นละครแสดงละครเนี่ยเจอกับเด็กวัยรุ่นมาก หลานก็ตัวเองก็อยู่เห็นมาค่ะ
แล้วที่อยู่กับลูกสาวอยู่ขนาดนี้เนี่ย มีปากมีเสียงกันบ้างไหมขัดใจกันบ้างไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย
เพราะว่าแม่ก็ทำงานของแม่ไงฮะแล้วก็
อืม
เวลาทำงานก็ งานบ้านก็แบ่งกันทำ
ครับ
เขาก็ทำของเขาแม่ก็ทำของแม่
แล้วคุณป้าเลือกยังไงมีลูกสี่คนเลือกยังไงทำไมอยู่กับคนนี้ทำไมไม่มาอยู่กับคุณพิลาวันหรืออยู่ไม่ได้ทะเลาะกัน
ค่ะเพราะว่าคนนี้เขาเป็นโสดนะฮะ
อ๋
อ๋อ
ก็อยู่ด้วยกันค่ะ
อ ทำไมไม่รับมาอยู่หมดเลยอ่ะด้วยกันหมดเลยอ่ะ
คือ คนแก่นะคะหมายถึงว่าทั่วไปจะเหมือนกันหมดคือเขาอยู่ของเขามายังไงเนี่ยเขาก็ต้องการอยู่ของเขาอย่างนั้น
อืม อืมจริง
เคยบอกเหมือนกันว่าอยู่กับต้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอก
อืมอืม
คือเขาติดบ้านนะพวกเขาติดที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี้เราเองเนี่ย
ครับ
เมื่อมีครอบครัวเราก็ต้องแยกออกมาใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้คุณแม่เขาไม่มาเขาบอกเขาอยู่ของเขายังไงก็คือเหมือนกับคนแก่ทั่วไปคือติดที่อยู่จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืม เขาว่าคนแก่คนสูงอายุเนี่ยถ้าย้ายบ้านทีนึงป่วยเลยนะ ไม่เคยคิดว่าสักวันหนึ่งจะต้องไปอยู่ บ้านผู้สูงอายุที่อยู่ด้วยกัน คิดว่ายังไงไงลูกหลานเลี้ยงดูเราแน่ๆใช่ไหมครับ
ก็เรามีบ้านของเราเอง
อืมอืม
แล้วอย่างน้องตูมตามมองผู้สูงอายุในปัจจุบันนี้นะคะที่บางครั้งโดน ลูกหลานทิ้งเนี่ยน้องตูมตามรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไรครับเพราะว่าเขาไม่ได้ทำผิดอะไรครับแต่ว่าโดนย้ายไปอยู่ที่นั่นครับ
ถ้าเป็นตัวเองนะคะลองมองตัวเองว่าถ้าเกิดตัวเองแต่งงานมีครอบครัวแล้วดูแลคุณแม่ไหมคะ
ดูแลครับเพราะว่า
เหรอคะ
คือน่าสงสารครับไม่มีใครไปเยี่ยมแล้วเหงาครับบางทีก็เสียชีวิตโดยที่ว่าไม่มีใครเลยครับ
เคยได้เข้าไปสัมผัสกับบ้านคนชราหรือบ้านที่ผู้สูงอายุไปอยู่กันไหมคะ
ก็ไม่ค่อยได้ไปที่นั่นครับ
ค่ะ
อย่างช่วงไหนไหมที่ไปหาคุณยายเนี่ยเป็นประจำหรือเปล่าหรือว่าลักษณะที่ว่าปีหนึ่งก็ไปหาสักทีหาสองทีหรือมีโอกาสมาวันเกิดคุณยายถึงไปทีหนึ่งมีไหมครับ
ก็ทุกเทศกาลครับค
ทุกเทศกาลไปหมดื
อตั้งแต่ ลอยกระทง
อืม
แล้วก็พวกสงกรานต์อะไรเงี้ยไปหมดเลยครับ
ไปขอตังค์ยายหรือเปล่าหรือยังไง
เปล่าครับ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
เขาสองคนพี่น้องเขาจะคุณน้องต้องเขาจะทำขนมมาหาแล้วไปให้ค่ะคือปิดเทอมเนี่ยเขาต้องพูดตลอดเวลาว่าไปรับคุณยายมาทานข้าวไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดกันตลอด
อืม อืม
หมายถึงลูกสาวคนโต
แต่คุณยาย ค่ะแต่คุณยายนี่ติดอย่างคุณยายไม่ค่อยชอบทานข้าวนอกบ้าน
อืม
ทางชวนไปไม่เอาไม่อยากไปอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยก็น้องต้องก็จะทำขนมไปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไปนั่งคุยที่บ้าน
อืม อืม
แต่หลานสองคนคือน้องต้องกับน้องตามจะไปบ่อยบ่อยกว่าตัวต้อยเองเพราะว่าต้อยเองไม่ค่อยมีเวลานอกจากซะว่าถนนที่เราไปธุระตรงนั้นแล้วก็ผ่านก็จะไปแวะเข้าไปอย่างเงี้ยไปซื้อของฟู้ดแลนด์ก็จะแวะเข้าไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปนั่งคุย
อืม อืมอืม
หรือช่วงที่ เขาไม่สบายอะไรเงี้ยก็จะไปดู
คุณป้าน้อยใจไหมเนี่ยสารภาพเองเลยบอกไม่ค่อยได้ไปน้อยใจไหมถามจริงๆน้อยใจไหมเคยไหมเคยน้อยใจไหม
บอกตรงๆก็ว่าเฉยๆค่ะเพราะรู้ว่าทราบว่าลูกเขาต้องมีงานทำเพราะตัวของดิฉันเองยังต้องทำงานเลย
อืม อืม อืม
ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ยังแสดงอยู่ใช่ไหมครับ
ก็เรื่อยๆค่ะ
มีอยู่เป็นระยะระยะใช่ไหมครับอืม
ค่ะ
เวลาจะไม่ตรงกันไงฮะบางทีเราว่างคุณแม่โทรไปคุณแม่ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็แต่สมมุติว่าถ้าไปงาน ส่วนมากเราจะไปงานด้วยกันสมมติว่างานวันเกิดคนนั้นคนนี้หรืองานที่ต้องไปร่วมกันเนี่ยก็จะไปด้วยกันตลอด
อืม
ค่ะ
งานศพงานอะไรก็จะไปด้วยกัน
เคยแสดงหนังหรือละครร่วมกันไหมคะทั้ง
เคย
สามคน
เคยเหมือนกันกับคุณแม่
เคยค่ะสักสองสามเรื่องได้ค่ะ
รู้สึกเขินๆเหมือนกัน
เหรอคะ
ไม่ค่อยสนิทใจเท่าไหร่
ค่ะ
แล้ว
แปลกๆ
ไม่ค่อยสนิทใจแล้วคุณแม่นะคะคุณเฉลาล่ะคะ
เรื่อง เฉยๆลูก
เหรอคะแสดงได้นักแสดงมืออาชีพ
ผมดูครอบครัวลักษณะอย่างนี้นะคือ ป้าก็มีหลานลูกสี่หลานหกเนี่ยนะเรายังอยู่มีการติดต่อไปมาหาสู่กันอย่างเป็นประจำอย่างนี้เนี่ย มันก็หาไม่ได้ง่ายนะในกรุงเทพอะ ในกรุงเทพนะผมหมายถึงในกรุงเทพเนี่ย
แต่เชื่อไหมคะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่หัวสมัยใหม่มากกว่า
หมายความว่าไง
ลองถามตูมตามดูสิฮะ
แต่คุณตามว่าจริงคุณตามเห็น
เรื่องไหนคะเรื่องไหนคะ
คุณตามก็จะเรียกตลอดเวลาว่าคุณโบ
ด้วยไหม
อ๋อคุณโบราณเหรอคะ ไหน
อืม
น้องตูมตามเรายกตัวอย่างเช่น
อย่างคุณยายถ้าตัดผมทรงอะไรหรือว่าทำอะไรคุณยายไม่เคยว่าเลย
อย่างเช่นทรงนี้ใช่ไหมคะ
แต่ง แต่งตัวยังไงคุณยายก็ไม่ว่าครับ
อืม
แต่คุณแม่นี่จะชี้บอกอย่างนี้ไม่ดีนะอะไรตลอดครับ
เป็นแบบว่าถือว่าเป็นการบังคับจิตใจลูกหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่อ่ะคือ บอกไม่ถูกอ่ะคือภาพพจน์ของเขาเวลาสมมติว่าเพื่อนเพื่อนเราเห็นหรือสามีเพื่อนในกลุ่มเนี่ยเห็นก็จะบอกว่าตามก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างที่ไม่เหมือนเด็กวัยรุ่นสมัยนี้นะคือไม่เห็นไปเจาะหูเลย
อืม
ไม่เห็นไปกัดสีผมเลยไม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าภาพลักษณ์ของเขาตรงนี้ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
นี่เวลาเขาทำอะไรขึ้นไปปั๊บเนี่ยเราก็ไม่อยากให้เสียคำพูดที่คนอื่นเขาชมเอาไว้ไงเราก็จะพยายามรักษาภาพลักษณ์ตรงนี้ก็ตามไม่ดีนะลูกอะไรอย่างเงี้ยจะพูดตลอดเวลาแต่เขาจะแกล้ง
อืม อืม
เดี๋ยวไปกัดสีผมให้สีเขียวดีกว่าก็ลองดูสิ
อืม อืม
อย่างนี้แสดงว่า
จะไม่เดินด้วยเลย
คุณแม่ก็ต้องรักษาหน้าตัวเองมากกว่ารักษาจิตใจของลูกสิคะ
แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีแต่เขาก็ทราบแต่เขาแกล้งจะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เรื่องกริยามารยาทอะไรต่างๆเนี่ยคุณยายไม่ค่อยจุกจิกเราซะอีกเป็นคนจุกจิกมากกว่า
อืม
เพราะว่า คือบางครั้งยอมรับนะคะว่าเราเห็นเด็กวัยรุ่น อย่างคนอื่นทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็รับไม่ค่อยได้
อืม
งั้นเราก็ไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะ
แสดงว่าเป็นคุณแม่เข้มงวดนะคะ
ค่ะ
คุณป้าอยู่กับลูกสาวที่ไม่ได้แต่งงานไม่มีครอบครัวเนี่ยนะครับสองคนเนี่ย
ค่ะ
คิดถึงอนาคตต่อไปยังไงเนี่ย อีกสมมติอีก20 ปีข้างหน้าเนี่ย
คุณแม่คงดิฉันคงไม่อยู่ถึง20 ปี
20 ปีข้างหน้า
อยู่คงไม่ถึงอะค่ะ
สมมติ10 ปีอ่ะ10 ปีข้างหน้าเนี่ย
10 ปีก็คงอาจจะไม่ถึงมั้งคะ
อ๋อตอนนี้อายุขอโทษอายุเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้ 70
พอจะบอก 70มาอายุเฉลี่ยของผู้หญิงไทยถ้าอายุ7ขณะนี้อายุ70นะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะได้ถึง85 86ปีอาจจะถึง90นะครับ
ทางการแพทย์ค่ะคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์
เฉลี่ยนะครับเฉลี่ยเพราะฉะนั้น80นี่ก็ถือว่าต่ำกว่าเฉลี่ยต้องหวังว่าเกินกว่านั้นครับ
นะคะ
นะฮะ
แต่บอกตรงๆว่าไม่ชอบไม่อยากอยู่ค่ะ
อืม
ไม่ใช่เพราะไม่สบายใจเพราะว่าไม่ถูกคนนู้นคนนี้หรือไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเวลานั่งพระไหว้พระก็บอกว่าขอให้ลูกได้ไปเป็นสุขเป็นสุขสักทีเถอะลูกไม่อยากอยู่ละเพราะอยู่มานานแล้วแล้วก็กลัวจะลำบากคนอื่นเขาด้วย
ครับ อืม อืม หมดห่วงแล้ว
ค่ะค่ะหมดห่วงแล้วก็
อืม
มันคล้ายๆกับ จะเป็นการไปทรมานคนอื่นเขาอีกทีอย่างนั้นนะคะเวลา
อืม
ทราบว่าพอรู้สึกไม่สบายเพียงนิดหน่อยนะเขาก็ต้องมาดูแลต้องอะไรอะไรอะไรก็ทิ้งมาคอยถามมาอะไร
อืม
แม่จะเอาอะไรไหมแม่อย่างนั้นอย่างนี้มาถามอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเขาถามนี่เรารู้สึกยังไงครับรู้สึกอบอุ่นไหมครับ
รู้สึกอบอุ่นค่ะ
แต่ก็เกรงใจเขา
ค่ะแต่ก็เกรงใจ
อืม
แต่คิดว่า
เวลา ตามเขาไปเยี่ยมคุณยายเลยเขาจะกลับมาฟ้องตลอดเวลาว่า คุณยายยังทานน้ำเย็นอยู่เลย
อืม
แล้วคุณยายไอนะคะตอนนี้ช่วงนั้นมีอากาศเปลี่ยนไอมากเลย
ครับ อืม
บอกแม่อย่าทานน้ำเย็นเลยนะทานน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ ให้ปฏิบัติตัวอย่างนี้อย่างนี้แล้วค่อนข้างดื้อเหมือนกันนะคะเขาจะไม่ค่อยอยากทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตามจะมาฟ้องแล้วคุณยายอย่างนั้นคุณยายอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็ฟ้องไม่ซีเรียสนะเขาก็ขำๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะโทรบอกแม่นะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยจะบอกเขาตลอดเวลา
ครับ เมื่อกี้ที่ตูมตามพูดอยู่อันหนึ่งนะบอกว่าคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยตามใจคอยขัดใจแต่คุณยายนี่ไม่ว่าเลยเลย อันนี้เนี่ยที่คุณยายไม่ว่าเลยเลยเนี่ย ในใจขัดไหมฮะแต่ว่าไม่อยากจะว่ากลัวหลานไม่รักหรือเปล่า
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ในเรื่องมองเขาเราไปไหนด้วยกันเนี่ยนะคะมองเขา
อืม
ดูเหมือนกันดูว่าหลานเป็นยังไงกับมองกับคนอื่น
อืม
ถ้าเผื่อไม่ทำความเสียหายอะไรนั่นเกินไปเราก็ไม่อยากจะพูด
อืม
เขารู้ตัวของเขาว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรสิ่งที่ควรทำหรือไม่ทำ
อืม อืมอืม
บางทีว่าอะไรหลานมากๆคุณยายก็จะว่าเราทำไมต้องไปว่าเขามากเขาอย่างนั้นอย่างนี้สอนเราซะอีกนะ
อืม อืม
แต่บางครั้งเราทำอะไรทำใจไม่ค่อยได้
<laughs> อย่างช่วงที่แล้วอย่างเช่นถามคุณพิศมัยนะคะว่าผู้หญิงเราเวลาอายุมากขึ้นเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวเองควบคุมตัวเอง
อืม
คุณพิราวันต้องเตรียมวางแผนไหมคะว่าเอ๊ะเราจะเข้าสู่วัยทองแล้วจะต้อง
เริ่มเข้าวัยทอง ทำนองนั้น
ปรับตัวเองไหมเพราะว่าเราจะต้องดูแลลูกๆอีกเดี๋ยวอารมณ์อาจจะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นคนที่ พูดไปแล้วพูดถึงว่าเป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะเป็นคนที่ ยิ้มง่ายหัวเราะง่ายไม่ค่อยนอกจาก นานมากเหมือนกันที่จะมีอารมณ์หงุดหงิดเลยแต่ส่วนมาก
จริงไหมจริงไหมจริงไหมที่ว่าแม่วันจริงหรือเปล่า
อมยิ้ม
จริงเหรอ
ก็
แต่เล่นกับเขามากนะคะเล่น
คุณแม่เขา บ่นแป๊บๆก็หายแล้วครับ
คือคุย
แป๊บ
อ๋อ
กันได้ทุกเรื่องไหมคะ
เดียว ทุกเรื่องเลยค่ะแล้วเขาเป็นคนที่แบบมีอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเป็นเรื่องเพื่อนผู้หญิงเป็นเรื่องอะไรที่จุกจิกกับเพื่อนเนี่ยเขาไม่เคยปิดเราเลยนะคะจะเล่าให้เราฟังตลอด วันๆนึงกลับจากโรงเรียนหรือมาจากที่ไหนเนี่ยเขาจะมีเรื่องมาเล่าให้เราฟังค่ะบางครั้งต้องยอมรับฟังเขาตรงนั้นนะเขาจะเล่าทุกอย่างที่ไม่เคยปิดอะไรเลยไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นี่วงเล็บนะคะไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่จริงๆเขาจะเล่าเขาจะพูดให้ฟังถามทุกอย่างแล้วก็อธิบายให้ฟังทุกอย่าง
อืมอืม อืม
แล้วทำไมเขาไม่คุยกับพี่สาวเขาล่ะเขามีพี่สาวใช่ไหมเขาสนิทกับคุณแม่มากกว่าพี่สาว
ค่ะพี่สาวเขาก็แต่บางอย่างเขาไม่สามารถคุยพี่สาวได้จะคุยรู้สึกว่า เขาก็สนิทกับพี่สาวนะคะแต่เขาจะสนิทกับเรามากกว่าเพราะว่าความใกล้ชิดที่
อืม
มันมีมาแต่ก่อนคือไปกองถ่ายเนี่ยเขาก็ไปกับเรา เป็นงานเราเข้ามากับเราเวลางานเขาเราก็ไปกับเขามันก็จะนั่งรถด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจะคุยกันทุกเรื่อง
เล่าให้ยายฟังบ้างเปล่า
ก็ถ้าเกิดเวลามีเวลาไปหาคุณยายก็จะเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้คุณยายฟัง
แล้วคุณพิลาวันนี่เวลามีเรื่องมีปัญหาส่วนตัวมีต่างๆเล่าให้คุณแม่ฟังบ้างไหม
เป็นคนที่ไม่ค่อยเล่าอะไรให้ใครฟังคนที่
ยิ้มหัวเราะเลย
อืมอืม <chuckles>
เล่าไหมครับ
ไม่เล่าเลย
บางที
เป็นคน
ไม่เล่า
รู้เองใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ พูดยังไงดีเป็นคนที่เก็บพอสมควรค่ะเป็นคนเก็บค่ะเป็นคนเก็บเป็นคนที่
มั่นใจในตัวเองเก็บได้จัดการเองได้
จะสรุปปัญหาเองค่ะแล้วก็จะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่พยาบาลนะคะก็จะสนิทกันก็จะคุยกันได้ทุกเรื่องก็จะเล่าให้เพื่อนฟังซะมากกว่า
อืม อืม
คือไม่อยากจะเอาอะไรไปให้คุณแม่เขารับทราบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม
เมื่อก่อนนี้ที่มีอะไรเนี่ยคุณแม่เขารับทราบมามากพอสมควรแล้วใช่ไหมคะก็ไม่อยากให้เขามา
อืม
อะไรอ่ะนั่งกลุ้มอกกลุ้มใจเรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยบางเรื่องเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเป็นคนที่คิดมากเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนที่เก็บแล้วก็จะแป๊บเดียวแล้วก็หายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากมันหนักหนาจริงๆก็จะเล่าให้เพื่อนฟังซะมากกว่าเพราะเพื่อนใหม่ด้วยกันมา
แสดงว่าไม่ค่อยสนิทกันเลยนะแม่ลูกคู่นี้เหมือนไม่ค่อยสนิทกันเลย
สนิทค่ะ
ครับ
ก็เวลามีธุระอะไรก็คุยโทรศัพท์กัน
อืม
ถึงไม่ค่อยไปหากันนะฮะแต่คุยโทรศัพท์กัน
แล้วคุณแม่คิดยังไงเวลาคุณพิลาวันนี่ไม่ มีเรื่องอะไรมีปัญหาอะไรไม่เคยมาปรึกษาเลยนี่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแก่ไม่มีประโยชน์
คือเมื่อก่อน คุณแม่ก็รับรู้มามากนะคะรับรู้เรื่องของเรามามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะรับรู้มามาก
ค่ะตอนที่อยู่ด้วยกันบ้านเดียวกันเงี้ยนะคะ
อ๋อเคยอยู่ด้วยกันบ้านเดียวกัน
ค่ะอยู่บ้านเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นไม่มีปัญหาอะไรเหรอฮะ
ตอนที่ยังไม่แต่งงานไงฮะ
อ๋อตอนยังไม่ได้แต่งงาน
ค่ะอยู่ด้วยกัน
ถึงช่วงแต่งงานใหม่ๆมีปัญหาคุณแม่ก็จะรับรู้เรื่องของเรามามากแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะเอาเรื่องอะไรมามากอีกเพราะว่าเราก็ทราบอย่างคุณแม่ก็อายุมากขึ้นทุกวันทุกวันเขาก็มีเรื่องที่จะต้องคิดเรื่องลูกเรื่องหลานคนอื่นเนี่ยมากพออยู่แล้วไงฮะเราก็ไม่อยาก คือบอกตรงๆนะบางครั้งเรื่องก็ไม่เป็นเรื่องเราไม่อยากให้แม่ก็มารับทราบ
อืม
คุณป้าเนี่ยเคยมีความรู้สึกบ้างไหมว่า ตัวเองเนี่ยไร้ค่า แก่ละไร้ค่าเนี่ยเคยรู้สึกไหมครับ
เฉยๆค่ะเพราะถือว่าทำตัวเราเป็นคนทำงานอยู่เรื่อยๆ
มีครับ เคยขึ้นมา
นะคะมีงานที่ต้องทำแล้วก็ต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้งานบ้านงานช่องก็ทำเองงานไปแสดงละครอะไร เป็นคนที่หารายได้เอง ตลอดเวลาตั้งนานแล้ว
จนถึงทุกวันนี้
ค่ะกระทั่งทุกวันนี้
ปีนี้ยังมีงานทำอยู่ยังมีแสดงอยู่
ยังค่ะยังมีอยู่ค่ะ
ใช่ไหมคะอยากจะเรียนถามอย่างนี้ค่ะว่าอย่างคุณพิราวันนี้เลี้ยงน้องตูมตามด้วยตัวเองคือเรียกว่าเป็น
ค่ะ
single parent ก็คือเป็นคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยตัวเองเลยไม่ได้มีคุณพ่อคอยดูอยู่ตรงนี้ค่ะสังคมไทยกำลังประสบปัญหาเรื่องการหย่าร้างหรืออะไรแล้วจะวิตกกังวลว่าเด็กที่ครอบครัวไม่สมบูรณ์เนี่ยจะเป็นปัญหากับสังคมไหมเรายกตัวอย่างอันนี้ไหมคะว่าอย่างน้องตูมตามนี่ก็ ดูเหมือนว่า
เขาไม่เคยมีปัญหาตรงนี้เลยค่ะ
ไม่มี ทำอะไรให้หนักใจไหมคะเขาเคยแบบ น้อยอกน้อยใจอะไรตรงนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะเพราะว่า ยังไงอะเราเคย คือเราเองเนี่ยเป็นพยาบาลนะคะเราเป็นคนที่ค่อนข้าง อดทนต่อทุกสิ่งทุกอย่างมาตั้งแต่เรียนหนังสือแล้วอย่างเงี้ยแล้วพอมาเลี้ยงลูกเนี่ย รู้สึกภูมิใจด้วยซ้ำไปว่าเราเลี้ยงลูกมาได้ขนาดนี้ด้วยตัวของตัวเองด้วยลำแข้งตัวเองแล้วก็เขาก็เป็นเด็กที่ใฝ่ดีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณเปิ้ลคงจะจำได้เราเคยสัมภาษณ์คุณทัศวรรณกับลูกสาวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ได้ข้อสรุปคล้ายๆกัน คือถ้าเผื่อว่ามีแม่คนเดียวเนี่ยเหมือนมีทั้งพ่อทั้งแม่ ถ้ามีพ่อคนเดียวเนี่ยเหมือนไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่เขาว่าอย่างนั้นนะสมัย ชูชกกันหาชาลีใช่ไหมครับคุณป้า
ค่ะ
นี่เป็นนิทานชาดกเลยนะ
อืมค่ะ
แต่ว่าก็คงมันจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกๆรายนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะวันนี้เราเห็นคุณป้านี่เป็นตัวอย่างเลยนะตอนนี้ช่วงนี้นะว่าผู้สูงอายุที่ยังทำงานให้กับสังคมอยู่ตลอดเวลารู้สึกว่าตัวเองมีค่าแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็พร้อมจะไปละ รู้ว่า
คือมีการเตรียมพร้อมตลอด
ลูกหลาน
ค่ะ
เวลา
มีความเตรียมพร้อมทางจิตใจแล้วว่าพร้อมจะไปละไปเมื่อไหร่ฉันก็พร้อมจะไปได้เดี๋ยวเราลองไปคุยกับวิทยากรของเราซึ่งก็เป็นผู้สูงอายุนะครับที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมอยู่ตลอดเวลาถึง
ค่ะ ค่ะ
ได้
3 ท่านวันนี้นะครับตั้งแต่อาจารย์ดร.สายสุรีจุติกุลนะครับโอ้โหท่านทำจนผมจำไม่ได้ตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีจนกระทั่งเป็นอะไรทุกอย่างเยอะแยะไปหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม เยอะแยะหลายอย่างเลยนะคะค่ะ
อาจารย์นายแพทย์บรรลุสิริพานิช
ค่ะ
ท่านก็เป็นเข้าใจเป็นประธานสภาผู้สูงอายุนะดูแลแล้วก็เป็นผู้แทนผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็อาจารย์สุวัฒนาวิบูลย์เศรษฐ์ท่านก็เป็น
ค่ะ
ไม่ทราบว่าสูงอายุหรือยังแต่ผมว่าก็อาจ
ยังดูแล้วยังไม่สูงอายุค่ะแต่ท่านเป็น
ยังไม่สูงอายุแต่ท่านเป็นนักวิจัย
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ใช่ค่ะ
เป็นผู้นักวิชาการที่วิจัยเกี่ยวเรื่องผู้สูงอายุว่าอยู่กันยังไงเป็นกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้เราต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเรานะคะทั้งคุณเฉลาประสพศาสตร์คุณพิลาวรรณประสพศาสตร์และน้องตูมตามวสินทร์ มีปรีชาขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับครับ พักสักครู่ครับ
ผู้สูงอายุไทยนะ
ครับ
ไม่เป็นคนอย่างนี้หรอก ว่านอนสอนง่ายผมไปดูมาหมดแล้วไม่มีใครที่จะกล้ามาพูดอย่างนี้หรอก ไม่จริง